ก็ทำงานวนไปอีกนะคะ อันนี้ก็ช่างใหญ่ทำให้เมื่อคืนค่ะ อันนี้เป็น 16 นิ้ว เหลี่ยมค่ะ หนา 25 รูกลาง 45 นะคะ อันนี้เดี๋ยวก็จะเอาทาวานิชส่งให้ลูกค้านะคะ ก็ลูกค้าสั่งเข้ามา 4 ตัว 1 2 3 4 4 ครบแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นร่องค่ะ รุ่นร่อง ร่องหน้าค่ะ ก็คือเหล็กไม่มีก็ทำเอาแบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็เป็นร่องหน้าเหมือนกันเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ใส่ได้ เพราะว่าเหล็กมันไม่มีนะคะ ถ้าเหล็กมันหายากก็ทำแบบนี้เลย จี๊ดจี๊ดจี๊ด ช่างใหญ่จี๊ดให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น 18 นิ้วรุ่นเก่าค่ะ ลูกค้าให้ต่อสายไฟ เพราะอันนี้ลูกค้าส่งมาทั้งหัว ลูกค้าส่งมาทั้งหัว เดี๋ยวให้ช่างใหญ่ประกอบให้นะคะ อันนี้ก็ได้สองตัวอยู่นะคะ ได้สองตัวอยู่ 18 นิ้วนะคะ อันนี้ก็งานรอช่างใหญ่นะคะ เดี๋ยวใส่เมล่าให้ช่างใหญ่นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ใหม่นะคะ ออเดอร์ใหม่ขัดเมื่อคืนก็ได้แค่นี้นะคะ ก็ได้แค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์นะจ๊ะ ได้ทุกคนนะคะ ลูกค้าได้ทุกคน ใจเย็นๆนะคะ อากาศมันร้อนต้องใจเย็นๆนะจ๊ะ นะคะ เครื่องซักผ้าก็ลูกค้าเร่งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวช่างใหญ่ก็จัดการให้นะจ๊ะ ได้ทุกคนจ้า อันนี้ก็จะเป็น 16 นิ้วเหลี่ยม รุ่นใหม่ของฮาตารินะคะ หนา 25 รูกลาง 46 กว้าง 75 อันนี้ลูกค้าก็สั่งเข้ามา 5 ตัว ช่างใหญ่ก็ทำได้สองตัวแล้วนะคะ ก็พรุ่งนี้อะค่ะ ช่างใหญ่ก็กำลังผลิตให้ เพราะว่าอากาศมันร้อน ลูกค้าก็สั่งกันเข้ามารัวๆ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่สั่งเข้ามากันนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็น 18 นิ้วฮาตาริรุ่นเก่านะคะ อันนี้หนา 25 รูกลาง 48 กว้าง 82 อันนี้เป็นรุ่นเก่า 24 ร่องนะคะ 18 นิ้ว รุ่นนี้ก็ขายดีมากนะคะ ขายดี อันนี้ลูกค้าสั่งเข้ามา 5 ตัว ช่างใหญ่ทำให้ได้สองตัวอยู่นะคะ ก็ได้ทุกคนนะคะ ลูกค้าใจเย็นๆ ได้ทุกคน อันนี้เดี๋ยวเอาอาบวานิชตากแดดนะคะ ก็พรุ่งนี้อะค่ะ ส่งให้ลูกค้า วันนี้ไม่ทันแล้วนะจ๊ะ ก็ช่างใหญ่ก็ผลิตเต็มกำลังแล้วนะจ๊ะ ผลิต 18 นิ้วหนึ่งตัวเท่ากับ 16 นิ้วสองตัวนะคะ ก็ทำค่อนข้างยากอยู่นะจ๊ะ ได้ทุกคนนะจ๊ะ อากาศมันร้อนใจเย็นจ้า นี่ก็งานด่วนเข้ามานะคะ ลูกค้าขอด่วนก็จัดให้นะคะ อันนี้เป็น 14 นิ้วฮาตาริแห้งแล้วค่ะ หนา 20 รูกลาง 46 สายไฟออกหน้า 3 ตัว อันนี้ลูกค้าขอด่วนเข้ามาก็ช่างใหญ่จัดให้นะคะ แห้งเรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บหนีแดดแล้วค่ะ ร้อนมาก ช่างใหญ่ไปเก็บมาให้เมื่อกี้มือพองเลย มือพองเลยนะคะ เพราะว่ามันร้อนมากนะคะ เหล็ก เหล็กตากแดดมันร้อนมากเลยนะคะ3ตัวจัดให้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ไว้ใจช่างใหญ่สายลมนะจ้า14 นิ้วจ้า ใส่ของจีนก็ได้นะคะ ของจีนที่ขนาดเดียวกันก็ใส่ได้เหมือนกันนะจ้า ตัวเล็กๆแค่นี้ก็ทำนะคะ เล็กจริงๆนะคะนี่ เป็นของ 12 นิ้วจีนนะคะ หนา 15 รูกลาง 45 ใส่ไฟออกหลัง อันนี้เล็กมากนะคะ กว้าง 66 กว้าง 66 นะคะ นี่ฝีมือสายลม ช่างใหญ่สายลมนะคะทำได้เพื่อลูกค้า อันนี้ก็จะเป็น 12 นิ้ว 12 นิ้วของฮาตาลิค่ะ นี่นะจ้า สายลมทำนะจ้า